สวัสดีพี่น้อง ส้มปลามาเนี่ย เมนูใหม่มาเนี่ยส้มปลา หมูพริกน้อยเลยพี่น้องหมูพริกน้อย ส้มปลา มาลอง มาซิมเบิงมาซิมเบิงมันจะเป็นยังไง กินจะจอยอีกแล้ว โอ้ ขนาดเลยสดๆเลยพี่น้อง โอ้ น่าจะเป็นปลาจีนนะ เบิ่งจากลักษณะหนังมันเนี่ย ปลาจีนพี่น้อง พริกหน่อยเลยพี่น้องนะเผ็ดผ่าเลยเนี่ยผ่าเลยเนี่ย ใส่เข้าไปลมออกหูเลย งัวอยู่กลางพี่น้องงัวห้อง อกอยู่นะ <laughs> จะมาตำบักแอว <laughs> ตำบักแอวเป็นซอยจุเลยพี่น้อง เนาะเนาะ ส้มปลาจีน ส้มปลาจีนบอกพริกหน่อย คัก คักขนาดใจ โอ้ย ปลาจีนตบเอบเลยพี่น้อง ปลาจีนตัวนี้3 โลมั้งเนี่ย คัก ระยองตอนนี้ก็อากาศดีป่ะอากาศกำลังดีเลยพี่น้อง ฝนกันเดือมนี้แล้ว น้ำเสาก็หนาวอยู่ บ้านพี่น้องเป็นยังไงเนี่ย โอ้ เนื้อปลาจีนนี่มันจะเป็น ออกนุ่มๆเลยพี่น้องนะ สมๆหน่อยนึงเนี่ย เก้าพริกหน่วยไปเลย เพชรหูตั้งหูตั้ง ใส่ลงไป ปลาจีนไปหน่อยข้าวเหนียวเลย กินนี่ง่ายมาเนี่ย ส้มปลาเนี่ยมันจะเป็นถามมันตัวใหญ่ๆอ่ะ จะมันนะพี่น้องเลยมันจะมี สมๆมันๆนะพี่น้อง ความข้าวมันก็จะหน่อย บกข้าวหรอกถือพริกนัวไปแล้ว นัวอยู่น้อยหนึ่ง ไม่ขาดไหนใส่แป้งนัวมาให้ครับ มันจะมีผงชูรสน้ำหนาน้อยหนึ่งครับนัวอยู่พี่น้อง ในการเนาะ ปลาจีนเลย ส้มปลาจีน ตลาดซอย13พี่น้องตัวใหญ่เลยแบบนี้เลยแดงแดงเลย คักคักคักเนี่ย บริทอดได้เนี่ยมันนี่สดๆเลยเนี่ย นี่สดๆเลยพี่น้องนะ รสชาติได้ <coughs> พี่น้อง แบบที่ทอดตัวนี้ ทอดน้อยหนึ่งอ่ะเมียทอดให้น้อยหนึ่ง มันสิซุกอยู่น้อยหนึ่งพี่น้อง เฮ้ย เมียทอดให้ตัวนี้ น่าจะซุกแต่หนังมันนะพี่น้องหนังมันไหน แต่ว่าหนังมันจะแสบแห้งเลยว่ะมันอาจจะแบบกึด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 ว่ะพี่น้อง หนังมันหอมน้ำมันอยู่ ในการเนี่ย แบบทอดเดี๋ยวสมกว่าพี่น้อง มันจะออกสมก็แบบว่าทอด กินสมจะไม่แห้งกว่า แต่มันบ่ มันยังไม่สุกไปไหนก่อนพี่น้อง ครั้งแรกก็ยังดิบอยู่ จุกระวังนอก ข้างในก็ดิบก่อน สีแดงจึงครึ่งอยู่พี่น้องนี่พี่น้อง พริกหน่อยนะ พริกขี้หนูพี่น้อง ขี้หนูพริกสวนนะ ใส่ลงไป ส้มปลาพริกขี้หนูล่ะ เผ็ดจนลมออกหูอย่าง แดงแดงแดงยังครึ่งเลยวันนี้ โอ้ยคักเลยพี่น้องเด้อ กินยังไงกินจ่อๆวะเนี่ย ต้องลองมึงเด้อพี่น้องเด้อ ส้มปลาเด้อ ปลาจีนเด้อ จีนเด้อ บอกตรงบอกตรง เผ็ดเปิ้นเศร้าอยู่ เผ็ดเปิ้นเศร้าอยู่ ข้าวเหนียวข้าวอะไรข้าวเหนียว ปลาจีนทอด ข้างในนี่ แดงจึงครึ่ง ต้องลองเลยพี่น้องเด้อต้องลองเด้อ ตลาดบ้านเจ้ามีวะเนี่ย คอมเมนต์มาเบิ่ง ส้มปลาจีนเนี่ย ไม่ยอมมันคือหลายแก มีแต่อันนี้ใหญ่ นี่ก็ ส้มปลาจีน ฝากติดตามทับตะไคร้เด้อเจ้าเด้อ นำมึงข่อยในเจ้านะนำมึง ทำวันนี้ ขอลาไปก่อนเด้อเดี๋ยวจะไปหาแนวใหม่มา ให้เบิ่งอีกเด้อโอเค